สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอจูนอีกแล้วนะคะ วันนี้หมอจูนจะมาในหัวข้อ มาดูว่านอกจากเราเขาแอบปันใจให้คนอื่นอีกไหมนะคะ ก่อนที่เราจะไปเปิดไพ่อ่านใจเขานะคะ หมอจูนมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ มาแจ้งให้กับทุกท่านทราบ เป็นการ เช็คดวงจรปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ หมอจูนจัดโปรโมชั่นจาก สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหลือ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เป็นการเช็คดวงจรรายปีทั้งปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนนะคะ เป็นเช็คแบบกว้างๆ เพื่อที่ว่าเราจะได้ทราบว่าเราควรจะหลีกเลี่ยงอะไร ควรระวังเรื่องไหนนะคะ เอาไว้เป็นเข็มทิศชีวิตเนาะ เรา บางทีใช้ชีวิตแบบลิขิตชีวิตตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ไหวเนาะ มันไม่มี guideline มันไม่มีเข็มทิศเลย มันก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจ ก็สามารถ add ไลน์ไปที่ ยู ซี สามหนึ่งหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวหมอจูนขึ้น ไอ ดี ไลน์ไปให้ข้างบน add ไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ มาเราไปเปิดไพ่ส่องใจเขาดูว่านอกจากเราแล้วเขาแอบปันใจให้กับใครอีกไหม วันนี้หมอจูนใช้ไพ่เป็นไพ่สำรับนี้นะคะ ใช้เปิดใจเขาเป็นการสับไพ่สดๆนะคะ บางทีก็จะสลับกันไปบ้างนะคะ ว่าเป็นอาจจะเป็นเลือกกองหรือว่าเป็นการอ่านไพ่ สำเร็จนะคะ เป็นไพ่เป็นไพ่ข้อความนะคะ ว่าเป็นยังไงก็สลับสับเปลี่ยนกันไปจะได้ไม่เบื่อเนาะ ถ้าหากว่าท่านใดอยากให้หมอจูนทำแบบไหน ก็สามารถแจ้งให้ในคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวหมอจูนจัดให้นะคะ มาเราไปส่องใจกัน ละ เอาแล้วนะ ไพ่ใบแรก โห <laughs> เขาจะไปไหนได้คะ ใจของเขาเป็นของเรา เดี๋ยวเดี๋ยวดูใบต่อไปสิ โอ้ เขาเห็นคุณเป็นคนในครอบครัวหรือว่าท่านที่แบบ ออยู่ด้วยกันแล้วแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาคิดถึงคุณ ตลอดนะคะ เขาคิดถึงวันเก่าๆที่เคยมีความสุขกัน แล้วก็ วันที่เราเคยอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะตอนนี้เขาอาจจะอยู่ไกลคุณใช่ไหมคะ อาจจะไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นที่ไกลๆที่คือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ เขาคิดถึง ซ้ำไปซ้ำมาในเรื่องของที่คุณกับเขาเคยใช้ชีวิตร่วมกันมานะคะ ไปต่อกัน โอ้โห ดูสิ เขาอยากจะรีบกลับไปสร้างครอบครัวกับคุณเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาอยากจะรีบกลับไปสร้างครอบครัวกับคุณไปอยู่เป็นครอบครัวกับคุณ สิ้นปีแล้ว มีนัดกันแล้วใช่ไหมคะอ่ะดูกันต่อใบหนึ่ง เขาคิดถึงคุณมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลย เพราะฉะนั้นอย่าห่วงเลยนะคะว่าเขาจะไปปันใจให้กับใคร เขาไม่ปันใจค่ะ ใจเขาเป็นของคุณนะคะ ยินดีด้วยค่ะ